ก่อนหน้านี้เราเคยถ่ายแบบนี้ไปแล้วเราเล่นไม่เป็น มันคือ map Be a Nurse ก็คือแบบสวมบทบาทเป็นนางพยาบาลใช่ปะเราจะ example การพาผู้ป่วย อย่างแรกเราก็มาเอาคนไข้ตรงแผนกต้อนรับก่อน เขาจะเดินตามเรามา ดังนั้นพาไปส่งเตียงขอห้องส่งละกัน เขาบอกว่าให้เอาอุณหภูมิมาตรวจตรวจ พอรู้ว่าเป็นไข้ก็ให้ยา นี่เขาก็จะบอกว่าเขาอยากได้ยาอะไร ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลอดเขียว ยาหลอดเขียว fever med โดยส่วนตัวเราจะชอบหยิบยาตัวอื่นไปด้วยเราขี้เกียจมาที่นี่หลายๆรอบพอได้เสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาห้องนี้ก็เอายาให้เขาตรวจเอาผลตรวจเอาผลตรวจเนี่ยไปเข้าแลบปุ๊บรอแป๊บหนึ่งได้ผลตรวจมาแล้ว กลับเข้าไปในห้องให้ผลตรวจ นี่ผู้ป่วยกลับบ้านได้แล้ว โดยรวมมันก็เป็นแบบที่แบบเล่นง่ายๆแหละ แต่ว่าคือมันจะมีบางอันอย่างเช่นอันนี้มีคนท้องใช่ไหมดูเคสคนท้อง ประมาณนี้แหละ ด้วยความที่ว่าเราเล่นแบบ map Speed Doll มาเยอะเนาะเราก็เลยพยายามจะหา map ที่มันแบบเล่นแล้วผ่อนคลายออกกลางเกมได้ไม่อยากเหมือนถูกแข่งขันตลอดเวลาก็เหนื่อยด้วยใครสนใจก็ไปเล่นกันได้ วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย